ดังนั้นมาดูที่นี่ให้หมดเลยครับ
ครับ kick off delay ครับคู่นั้นนะครับคู่คู่ทรูแบงคอกกับบุรีรัมย์เอาละครับดูโอกาสของเจ้าถิ่น ชนาธิปหมุนมาขวาสันติภาพสันติภาพโค้งไปด้านไกลลงลงเซอร์กิเยฟคนเดิมครับโอ้โหลูกเหมือนเดิมเลยครับ
โอ้โห
มาแล้วจุดเริ่มคือจังหวะจ่ายหมุนจ่ายของชนาธิปนี่แหละครับสันติภาพก็เปิดแม่นและจบโดยอีกอร์เซอร์กิเยฟครับ สองศูนย์
เหมือนเดิมนะครับบอลจากริมเส้นขวาแล้วดูครับสันติภาพ แหม ใครที่ช่วงครึ่งแรกยำกันไว้เยอะในคอมเมนต์นี่ก็ชมมาบ้างนะครับ เปิดลูกนี้นี่แม่นกริบเลยครับ โอ้โหแต่นี่เขาก็แสดงเห็นว่าคมจัดเลยนะครับ
ครับ
บอลสองลูกที่ลอยมาเสาไกลเนี่ยทำได้เยี่ยมเลยไม่ล้ำครับ
อันนี้
อันนี้ประตูแรก
ลูกแรกลูกแรก
ไม่ล้ำนะครับ ยิงซ้ายเปรี้ยงหายครับ แล้วมาดูลูกนี้เหมือนเดิมครับ โอ้โหนี่ถ้าครึ่งแรกไม่จับซะก็แฮตทริกไปแล้ว
เป็นคนหาที่ยิงในกรอบเก่งมากนะครับแต่ละเกมที่เขายิงครับอีกอร์เซอร์เกฟ
โอ้แต่ว่ามีกับไม่มีชนาธิปนี่
อืมใช่
ได้คำตอบเลยนะครับว่าต่างกันแบบไหนครับ
ครับ